จากไป พี่ป้านเปียกแล้ว
โอ้ยน้ำเย็นดีสดชื่นมากเลย
ตรงนั้นลึกมากเลยพี่ป้านตัวเปียกแล้วตาตู
เออช่างเถอะ
ไม่เป็นไรเพื่อน
นี่เขตเดินลงมาตรงนี้เลย เนี่ยตรงนี้เลยเขตเย็นดี
มันทำยังไง ล้างแผลล้างแผล
ไม่เป็นไร เดินไปเลย
มันตรงนี้
ตรง ไม่มาตรงนี้มาหาตาเนี่ย ไม่ต้องวิ่งอย่าวิ่ง อย่าวิ่งอย่ากระโดดมันลื่น จับน้องปั้นจูงน้องจับแขนน้อง
ตาก็ต้องเดินตามตลอด
โอ๊ยเปียกหมดแล้ว เฮ้ย มันเป็นยาเก่ง
เปียกเลย
นี่สิโนมาเที่ยวดู ลูกอมฉัน
หลานมาสี่เลยนะ
ลูกอมยาเก่งหนูเปียกแล้ว ลูกอมหล่น
เอามานี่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  อย่าไปทิ้ง ตาเก็บไว้ให้อย่าไปทิ้งลูกสกปรก
ไม่ไหว โอ้โห ไม่ไหวอ่ะมันเป็นหลุม มันเป็นหลุมรู้จักอะไรกันมันยังไงอ่ะเกิดที่เขาจับ
อย่าไปดึงน้องอย่าดึงน้อง
โอ้ยกางเกงเปียกเพราะมันเย็นเลย เกงเปียกหมาเล่นน้ำหมา หมาเล่นน้ำหมาเล่นน้ำ
โอ้เสือนั่นน่ะไม่ใช่หมานั่นน่ะ ลายมันเหมือนเสือเลย
ไอ้น่ะ
เขตเดินระวังลูก
จ้า จะตกไปตรงนั้นนะลูกนะ ด้วย
<laughs>
กางเกงเปียก ดูขอเล่นเลยเด้อ
บดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่ป้านตูดเปียกแล้ว
เปียกนิดหน่อยไม่เป็นไร
ให้ป้านตูดเปียกเยอะเลย
ไม่ได้
อะไรเกงเปียก จ้าอยู่
นะ
วันนั้นมี เรือเปียกเลยถ้ามันลึกล่ะ โอ้ย โอ้ตัวเปียกหมดเลยอ่ะ เปียกเปียกเลย
แล้วตาจะตีพี่เพลงเอง
ไปอย่าไม่ขอเล่นหน่อย
เล่นไม่ได้
มันเลิก ทำไมคนอื่นเขาเล่นนะ
คนอื่นเขามีเสื้อผ้ามาเปลี่ยนไงเราไม่มีไงลูก
น้องเพลงมี
ไม่ได้